ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเมาท์ทูเมาท์
สั่นเป็นงูหางกระดิ่งเลยนะ
โอ้ยเขาเรียกว่าเป็น prop ของเซน
เหรอ
เออ
เข้ากันได้ดีเหมือนเด็กเชียร์นะฮะ
<laughs> อ่ะให้ยืมเล่น
ไม่เอาอะ
<laughs> อ่ะเลยไทยเมาส์ทูเมาท์ช่วงนี้แหมพี่แอม
ไร้สาระ
เปิดเพลงขอเพลงกันได้เลยนะฮะช่องทางทาง SMS ครับพิมพ์ที1ตามด้วยข้อความนะครับหรือชื่อเพลงแล้วส่งมาที่ 4827783 นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 029354483 และ 029354983 ครับ
นะครับรวมถึงทาง Facebook ด้วยนะฮะ thaithai channel นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ
จ้า
ง่ายๆเลยคือใช้ Line นี่แหละนะครับชื่อว่าไทยไทยทีวีนะครับ
ถูก
QR Code เรามีขึ้นให้หน้าจอด้วยครับ
จ้ะรอสักครู่เดี๋ยวเราขึ้นให้นะฮะ
ป๊าบเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะง่ายๆเลยคุณผู้ชมที่เล่น LINE กันอยู่นะครับขี้เกียจโทรก็ไลน์กันมาคุยแล้วกัน
เขาเล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วไลน์
ขอกันมา
ดีกว่าคนบางคนที่ให้น้องสมัครให้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ครับครับผมครับ
จำได้เมื่อ2 ปีที่แล้วอย่าเถียง
อ๋อทำไม่คือจริงๆผมแกล้งทำไมไม่รู้อยากจะรู้ว่าน้องมีน้ำใจเปล่า
ไม่รู้จริงๆ <laughs> อารมณ์เสียอ่ะข่าวนี้พี่แอม
<laughs> เหรอ
สาวๆเวลาเขาเจอกันเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะไม่รู้ว่าเคมีมันตรงกันหรือเปล่าแล้วเวลาที่เคมีไม่ตรงกันเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาต่อกันอย่างไรอย่างเช่นข่าวนี้จ้า
อ่าฮะ
มะนาวโตเหม็นขี้หน้ากรีนถึงขั้นแยกห้องแต่งตัวเลยเหรอยู
อ๋อผมรู้แล้ว
อะไร
ข่าวนี้ มะนาวเขาบอกว่าเหม็นกรีนถึงย้ายห้องไม่กินเขาไม่อาบน้ำเหรอครับ
เหม็นกรีนเหม็นขี้หน้า
อ๋อเหรอ
เหม็นขี้หน้าอุ้ยตาย
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
แรงจังเลย อุ้ยตายแล้วพี่แอม
ไม่ใช่เลยนะจะมาบอกว่าเขาไม่อาบน้ำแล้วไม่อยากแต่งหน้าห้องเดียวกันนี่ไม่ใช่เลย
ใช่ไหมเราอ่ะ
อันนี้คือบอกว่าจะเหม็นเหม็นแล้วก็ไม่อยากจัดรายการด้วยก็ไม่ได้
<laughs>
เพราะว่า
แล้วจัดรายการแยกห้องอย่างจะบ้าเหรอ
ห้องเราก็มีอยู่แค่นี้ นะฮะ ยังไงสาวๆน้องมะนาวโต้เหม็นขี้หน้ากรีนถึงขั้นแยกห้องแต่งตัว
คุณก็ต้องทน
น้องมะนาวกับน้องกรีนเนี่ยเพิ่งจบไปล่าสุดดังเปรี้ยงปร้างแจ้งเกิดกันไปเลยสำหรับตัวละครทั้งคู่
เล่นละครด้วยกัน ครับ
นะฮะกว่าจะรู้เดียงสา อ๋อไม่ใช่นะฮะ
เฮ้ย ขมิ้นกับปูนกว่าจะรู้เดียงสารู้เลยอายุเท่าไหร่ฮะ
คัมมินกับปูนนะฮะ อันนั้น เหรอเอามารีเมคใหม่หลายรอบดูไป
<laughs> กว่าจะรู้เดียงสา
2-3 รอบแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหม
คัมมินกับปูนนะฮะในเรื่องทั้งคู่นะฮะ สนิทสนมกันมาก
เอาดีๆพี่แอมเขาก็บอกแล้วว่าขมิ้นกับปูน
<laughs> ไม่ถูกกันเจอกันทีไรฉะกันเลยนะฮะในเรื่องนี่ลองดูนะฮะนี่ภาพประกอบ
เออ ใช่ดิ
จากละครเรื่องขมิ้นกับปูนทั้งคู่เนี่ย
ใช่
โอ้โหเรียกว่าไม่ยอมมาเลยล่ะ
เหมือนอินอะ
บทบาทแบบ นะ
เหมือนอินอะ
จนหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยไอการแสดงแบบนี้เนี่ย
อืม
มันต้องมีส่วนบ้างเราว่า
อะไรประมาณนั้นเหรอ
ของจริงมันต้องแบบไม่ถูกกันแน่ๆ
หรอ
มันคือแบบ inner มาเต็มไง
อ๋อเหรอ
สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยไม่ชอบใครสักคนหนึ่งแล้วต้องมาเล่นบทที่มันแบบว่านะ ไม่ถูกกันเนี่ย มันยิ่งส่งกันได้เยอะขึ้นไง
จริงเหรอพี่แอม
อะไรอย่างนั้นแต่ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นคนดูเขาก็คิดกันไปว่าเฮ้ยมันต้องไม่ถูกกันหรือเปล่า
จริงเหรอ ใช่ไหม
ก็เลยแบบทั้งคู่เหมือนแบบถึงขั้นนั้นหรือเปล่าอินกันแบบนอกจอไงมีแม้แบบตัวร้ายไงที่เราดูอยู่เฮ้ยเราเชื่อแล้วเขาไปเดินตลาดเลยเราอยากจะเอาก้านทุเรียน
นี่ไง เออ
โยนใส่เลยแบบประมาณนั้น
ไม่ถ้าพี่ ไม่ถ้าแบบเขาอยากจะโยนใส่พี่แอมไม่ตายแล้วมั้งป่านเนี้ย
อะไรนะ
พี่แอมเล่นร้ายทุกเรื่องเลยอ่ะ
แต่ตัวจริงเขาแบบอุ้ยหล่อไม่กล้าโยน <laughs> เลยตีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไปดูข่าวกันต่อคุณผู้ชม นี่เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยลงรอยกันหรือเปล่า มีกระแสข่าวออกมาว่าอยู่ในกองถ่ายก็ต้องแยกโต๊ะอาหารกันแยกห้องแต่งตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เยอะอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ ล่าสุดในงานบวงสรวงละครเรื่องทิวลิปทอง
อือฮึ ครับผม
หรือว่าทิวลิปนี่คืออะไร ดอกไม้
อืม
ทองก็คือทอง
อือฮึ
ถ้าแปลตรงๆตัวก็ข้ามไปนะครับคุณผู้ชม
ดอกไม้สีทอง
อ่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้เจอกับคุณมะนาวไม่พลาดที่จะเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับประเด็นนี้กันหน่อย
อืม ครับผม อืม
เจ้าตัวก็บอกว่าอุ๊ยเรื่องนี้ไม่มีเลยนะคะ เรื่องไม่มีเลยไม่มีกินเส้นเลยเอาจริงเอาเรื่องจริง
เอา เอาจริงป่ะทั้งคู่สนิทกัน
สนิทดิ
มากๆอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
นะฮะส่วนตัวเนี่ยเขาบอกเลยแบบว่าสนิทกันมากแล้วก็ไม่ซีเรียสกับข่าวที่ออกมาด้วยเพราะว่า
อ่า
คาดอยู่แล้วนะว่าเป็นความรู้สึกที่คนเนี่ยเขาอินกับละครมากกว่าเกี่ยวกับละครนั้นเนี่ยดาราสาวก็เผยออกมาเลยว่า
อืม
คือทุกๆคนเนี่ยเพราะว่ากระแสเนี่ยมันดีมากๆหลายคนเลยชมว่ามะนาวพัฒนาการในการแสดงเนี่ยดีเลยก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะแล้วก็เมินคนเกลียดเพราะว่าเล่นร้าย
ใช่ อื ม
มาแบบนะถึงบทถึงอะไรเงี้ยใช่เล่นดีจนแบบว่าคนเนี่ยอินไปตามนั้น
ถึงพริกถึงขิงเลยเนาะ อืมอะไรคุณ <laughs> นี่หนุ่มคนนี้เขาคือใครอ่ะ
ใครอ่ะ
คุณกวินอ่ะ
คุณ คุณไม่รู้จักได้ไงคุณกวินเนี่ยฮะนักบาสอ่ะ บอลแก้ด้วยดิแก้ด้วย
ก็ไม่รู้จักจริงๆอ่ะ
เป็นโก
จริงเหรอ
ใช่เขาเนี่ย กับมะนาวอ่ะ
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยอ๋อ
ทีมชาติ ใช่โอ้ยตายละ
โกหนูอะเหรอ โกใหญ่
ทีหลังนี่อ่านข่าวหาข้อมูลมาหน่อยนะฮะ
<laughs> พี่แอม
หาข้อมูลมานิดหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่
คือจะมาเป็นพิธีกรเนี่ย
เดี๋ยวน้องแค่ถามว่าเขาคือใครเขาเป็นดาราหรือเปล่าหรือว่าเขาเล่น
เขาเป็นนักฟุตบอลครับผม
อย่างเดียวเลยเหรอ
เอาเขาจะมาเป็นนักแสดงด้วยไหม
ก็น้องไม่รู้น้องก็ถามน้องไม่ได้เหมือนเบนนี่ไม่ได้สายกีฬาเหมือนไอ้เบน
เหรอ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ขนาดนั้นป้า
จริงปะ
เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละครับ อยู่เมืองทองด้วย
น้องไม่รู้จริงๆน้องผิดปะวะ
เป็นนัก เหรอ ตายละ คือคนเราเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยโปรดิวเซอร์เขาพร้อมที่คุณจะตอบให้คุณนะฮะ
อธิบายให้หน่อยดิ เขาบอกแล้วแต่ก็น้องก็แกล้งมึนไง
อ๋ออ๋อเข้าใจผมเข้าใจเป็นมุกนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้โง่เป็นมุก
<laughs> คือยังไงหรอเขาเป็นแฟนกันเหรอ
ครับก็คือทีนี้เนี่ยนะฮะน้องมะนาวเนี่ยก็ คือแฟนเนี่ยเปิดให้ดูเลย
อ๋อก็ติดตามเขาอยู่คนเนี้ยก็บอกสิว่าหุ่นเป็นอย่างเงี้ย น้องไม่รู้จักว่าคุณน้องรู้จักชื่อเล่นเขาคือคุณตอง
ฮะ
น้องไม่รู้ว่ากวีนคนนึกว่ากวีน
อืมโอเคคือกวินเนี่ยรู้ว่าแฟนตัวเองเล่น
น้องรู้จักคนชื่อตองตองที่เป็นผู้รักษาประตูอะ
จบ
เข้าใจยัง
พอละจบข่าวเปลี่ยนไปเปลี่ยนข่าวเลยเปลี่ยนข่าว
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
นะฮะมัน
ไปกินข้าวด้วยกันเหรอ
ก็เป็นเรื่องปกติของแฟนทีนี้เนี่ยถามว่ามะนาวเล่นบทแรงไปไหมกวินเขาคือแซวๆอะไรประมาณนั้นมากกว่า
แค่เนี้ย
ส่วนน้องกรีนล่ะ
<laughs> ไปดูประวัติกันหน่อย
อืม อ่ะ
น้องกรีนเนี่ยเอาตรงๆเลย
เป็น
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝันจะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
โอ้โห นี่ เรียกว่าแย่งซีนน้องกรีนสุดๆโอ้โห
เวทีเดียวกันคุณ
เวทีเดียวกันใช่ไหม
นี่คุณไม่รู้เลยเหรอโอ้โห ใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นแล้วว่ากิน AF
ไม่
คุณไม่รู้เหรอ
คือไอ้ผมไม่รู้เนี่ยไม่แปลกเพราะไอ้เนี่ยไม่มีใครรู้ ผมมารู้ว่าน้องกรีนเขาอยู่เวทีนี้แต่ผมเพิ่งมารู้ว่าคุณอยู่เวทีนี้
จะเล่นใช่ไหม <laughs> นี่มาดูประวัติคุณกรีนคุณ
อะไรอะไร
เนี่ยถ้าไม่ใช่อายเขาแย่เลยเนี่ย ใช่ <laughs> คุณกรีนมีพี่น้องทั้งหมด3คน เป็นลูกสาวคนโต
โอ้โห
มีน้องสาว2คน
รู้ลึกนะเป็นเด็กที่ไหนเป็นเด็กที่ไหน
ลูก อุ้ยนี่เดี๋ยวเอาทีละขั้นทีละขั้น
เป็นเด็ก
<laughs>
เขาอยากรู้ว่าบ้านอยู่แถวไหนอะ
นี่ เขาเรียนอยู่ที่ จบการศึกษาปริญญาตรีอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
พระนครเหนือโหเก่งด้วยนะเนี่ย
ตอนนี้ต่อปริญญา
อ๋อบริหารธุรกิจบริหารธุรกิจ
โทอยู่คุณ ใช่คณะอุตสาหกรรม
ครับผม ที่คบกับพี่นี่ใช่ไหม
พี่เทลลี่ไง
อืม
เคลลี่ไม่ใช่เทลลี่ <laughs> ถ้าเทลลี่คืออีกคนหนึ่งนักร้องนะ
อ๋อเออเราทันข่าวนะเขายังรักกันดีอยู่เนี่ย
ขอให้รักกันละกันพี่แอ
เลิกกันไป
มสาบานว่าไม่รู้
เลิกกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว
ก็นี่ไง <laughs> ก็ยุส่งไปเลยเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลงในรายการ
เออ
True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 5รหัสประจำตัวคือ
ครับผม
V16
โอ้โหนี่ขุดกันมาขนาดนั้นเลยเหรอ
V16 ใช่ดิ ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 5 คือ 6 คนสุดท้าย
ครับผม
มีอัลบั้มรวมนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น Everything Jingle Bell แล้วก็มีละครเรื่องเศรษฐีข้างเขียง
อืม
ทางช่อง 3 แล้วก็มีซิทคอมทางมนุษย์ทีวี อุ้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็กลับมาช่อง 7 คุณ
อ๋อช่องแต่ส่วนใหญ่ช่องเจ็ดนี่ว่ะ อ๋อ
เริ่มแสดงเรื่องแรกคือซิทคอมในช่อง 7 อภินิหารคุณยายทองคำ
โอ้เคยดูเคยดูเขาหลดเขาเล่นเป็นขวัญไง
โกหกหรือเปล่าเนี่ย
จริง นี่ไงเขาเขียนไว้
พี่แอมเป็นเกียรติพี่แอมว่า
หอบรักมาห่มป่า อันเนี้ยผมดูเลยเล่นเป็นวิญญาจำชื่อตัวละครได้เพราะเขาเขียนไว้เนี่ย
ขุนเดชน้องเคยดู
ปี55ผมจำปีได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วบทเป็นบัวทองน้องรู้
ใช่ไหม
หยกเลือดมังกร
ส่วน อันนี้ปี56เขาเล่นอยู่2เรื่อง มีมายาสีมุกกับ โคก
โคกอะไรโคกอะไรคุณ โคกอีเลิง
โคอีเลย
โคกอีเลิงเดิงร่าคุณมาโคกมาอะไรเนี่ยคุณแอม
โคก ผมตกภาษาไทย
คุณตาคุณไม่ดีนะคุณไม่ได้ตกหรอก
เหรอ
ตาคุณฝ้าฟางแล้วไงแล้วก็มีเรื่องหางเครื่อง
ครับผม
ไม่ต้องดูอ่ะ
ไม่ดูอ่ะผมฟัง
รับบทเป็นอะไร
พยูน
<laughs> ดูเถอะคุณเดือนงามพร้อม
อ้าวเหรออ้าวผมผิดผมคาดผิด
คีตโลกา คู่ปรับฉบับหัวใจ
อืม
ขุนกระทิงขมิ้นกับปูนอันนี้ล่าสุดที่จบไป
อ๋อปีนี่ปี60เลยนะ
ยังไม่จบ
นี่ปี59
ตามลังทาย ปี 59นี่กำลังออนอยู่ขมิ้น
กำลังถ่ายโอ้โห นึกว่ารู้ถึงอนาคตเลย
ออนปี60เนี่ยคุณ
อ๋อนักบุญทรงกรด เล่นเป็นเทียนหอม
ใช่
กำลังถ่ายทำอยู่
เขาก็บอกอยู่ว่ากำลังถ่ายทำ
ก็เฉลี่ยแล้วปีละ2เรื่องเนาะละคร
ใช่ ถือว่าเยอะไหม
ก็ดีกว่าไม่มีเล่น <laughs> อ้าว
ไม่
ก็จริงอ่ะถามผมผมจะตอบว่าไงฮะคุณผู้ชมฮะ
มันวิ่งทัน มันวิ่งทันไหมอะไรไหม
น้องก็ถามว่าดีไหมปีละ2เรื่องก็ดีกว่าไม่มีเล่น
มันวิ่งทันไหมอะไรไหมสองเรื่องอ่ะ
ผมก็ถ่ายอยู่ก็ปกติก็ถ่ายได้จันทร์อังคารพุธเรื่องหนึ่งพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเกียรติพี่แอมว่ะ อ๋อถึงว่าจันทร์
ที่เหลือกินแกลบหรือไงฮะ
อ๋อถึงว่าจันทร์อังคารบางทีไม่มาไทย
จันทร์อังคารเนี่ยผมรับจ็อบเป็นรายการ
<laughs> พี่แอม นี่ไปดูประวัติมะนาว อยากรู้ประวัติมะนาวไหม
อยากสิ
เฟนนี่รู้ทุกเรื่องเลยของน้องมะนาวเฟนจะบอกให้
เรื่องอะไรบ้าง
ตั้งแต่วันเกิดเลยคุณแอม
เกิดวันไหน
28 กุมภาพันธ์ 2534 ปีนี้ 24 ปี
เขาเกิด35
อ๋อ 35 ปีนี้ 24 ปี
อายุ
เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม
จบนี่เลยโอ้ยเขาจบนี่เลยนะ
จบป .6
คณะนิเทศศาสตร์ม.รังสิตสาขาสื่อสารการตลาดนะยู
ใช่ไหน ตื่นเต้นตรงไหน
ไม่ธรรมดา
<laughs> ตื่นเต้นตรงไหนครับ
ก็ตรงกับสายไงนิเทศศาสตร์อ่ะเธ
อ๋อ
อ ชีวิตส่วนตัวชอบชื่นชอบสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชอบปะ
ชอบ
ชอบสาวสายกีฬาปะ
ได้หมด
ทำไมมันสั้นจังเลยแล้วดูเป็นผู้ชายอะไรก็ได้อ่ะ
เอ้า
ผู้ชายอะไรเข้ามาก็ได้หมดอ่ะ
ก็ดีเป็นคนที่รัก กีฬา เพื่อสุขภาพ
ต้องการอะไร ต้องการได้เป็นอะไร ไปดูผลงานเขาบ้างดีกว่าพี่แอม
อยู่ๆถามก็ตอบได้เท่านี้แหละครับ
นี่ปกติเขารับปี2เรื่อง3เรื่องใช่ไหมนางรับปี5เรื่องเลยจากปี53
ครับผม โอ้โห
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
นี่เรามาดูสถิติใช่ไหมเนี่ย เรามาทำสถิติกันใช่ไหมเนี่ยประวัติเขาเนี่ย
ปี53เขารับ5เรื่องเลยมีสูตรรัก
เออว่ะ
กับดักหัวใจทีมซ่าท้าฝันคุณพ่อหวานแหววคุณชายตำระเบิดลูกโขน
โอ้โห ครับผม โอ้โห
ตาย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 
54 54แผ่วมานิดหนึ่งเพราะว่าปี55เอ้ย53เหนื่อยไป54เหลือ2เรื่องนะเพลงรักบ้านนาหอบรักมาห่มป่า
ไม่
เอ้ยยังจบแล้วจบแล้ว
ใช่ถูกจะเฮ้ยทำไม
<laughs> พอ55เริ่มมีแรงกระตุ้นมาอีก
ไม่เขาอาจจะอีเวนต์เยอะหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวถามให้
รู้จักเขาเนาะ2558นะคะเรื่องทอง10เรื่องทองนี่ของใครนะ พ่อหลองพ่อหลองโอ้ พ่อหลอง
หูแต่59มาเล่นเยอะนะพอดูจากผลงานเนี่ย
อะไร
556ก็ไม่แพ้นะ561 2อ๋อ4 59นี่1 2 3 4เรื่องโอ้โหจะปีหนึ่งถ่ายกัน4เรื่องนี่ก็แปลว่า
เนาะวิ่งวิ่งลอกเนาะ
คิวเรียกว่าแทบจะไม่ว่างเลยดีกว่า
อันนี้คือช่อง7ช่อง7
ทอง10ขุนกระทิงขมิ้นกับปูนเพลิงพระนางอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดกำลังถ่ายทำอยู่ก็มีทิวลิปทองที่บอกไป
นี่เขาเคยเล่นละครสั้นด้วยคุณปี54ฟ้ามีตาที่คุณเคย
ฟ้ามีตานี่ผมก็เล่นอยู่
ถ่ายไง คุณเล่นตอนอะไรนะ
หลายเรื่องเอ้ยหลายตอนจำไม่ได้หรอ
อย่างเช่นอะไรล่ะ
จำไม่ได้เลย
ทำไมจำคนอื่นได้จำตัวเองไม่ได้วะพี่
จำไม่ได้เลยก็จำไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องไปเปิด Google ดูว่าตัวเองเล่นอะไรผลงานอะไรบ้างเนี่ยผมก็จำไม่ได้
พี่รู้สึกว่าวันนี้เป็นพูดอะไรจะไม่เข้าหูพี่แอมเลยวะ
เฮ้ยไม่เรื่องจริง อยู่ๆคุณจะมาถามคุณเล่นเรื่องอะไรบ้าง
ไม่มี
จำไม่ได้
จำไม่ได้อีกแล้วความเป็นจริง
ละครเวทีอะ
จำไม่ได้
เห็นไหมเหมือนกันอะ จำอะไรได้บ้าง
จำก็ได้อยู่แหละจำได้
จำสคริปต์วันนี้ได้ก็โอเคแล้ว <laughs> นะฮะอ่ะนี่คือผลงานของทั้งสองสาวนะครับน้องมะนาวแล้วก็น้อ
อืม น้องกรีน
งกรีนน้องกรีน
น้องกรีน
นะฮะก็สรุปแล้วทั้งคู่ไม่ได้ทะเลาะกันนะแถมยังสนิทกันด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเป็นเพราะเรื่องของบท
จ้า อืม
ในเรื่องขมิ้นกับปูนที่ทำให้คนดูเนี่ยส่งให้นะครับจนอินแล้วก็
มันส่งเหลือเกิน อืม คิดว่าทะเลาะกันจริง
พลอยมาแบบว่าคิดว่าทะเลาะจริง
ๆเออ
ถึงขนาดแย
ห้องแต่งตัว
กห้องแต่งตัว
ใช่
นะฮะ
รักกันจะตาย
อัน นี้ข่าวจากไหนครับเนี่ย
กระปุก .com
โอเค
สยามดารา .com
ดาราเดลี่
ดาราเดรี่ จบไหม
แล้วก็เนี่ย IG ของน้องกรีนแล้วก็น้องมะนาวด้วยนะครับ
ใช่
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง